เรื่องราวของความกล้าหาญและมิตรภาพ ในย่านอันอบอุ่นสบายที่ตั้งอยู่ท่ามกลางเนินเขาและต้นไม้ มีชายคนหนึ่งชื่อแจ็คอาศัยอยู่และสหายผู้ซื่อสัตย์ของเขา บัดดี้สุนัขพันธุ์โกลเด้นบ้านของพวกเขาเป็นบ้านหลังเล็กๆที่ดูแปลกตา มีระเบียงต้อนรับและสวนที่เบ่งบานไปด้วยดอกไม้หลากสีสัน บ่ายอันเงียบสงบวันหนึ่งขณะที่แจ็คดูแลสวนของเขา เขาสังเกตเห็นคนแปลกหน้าคนหนึ่งซุ่มซ่อนอยู่ใกล้บ้านของเพื่อนบ้าน เมื่อรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ หูของบัดดี้ก็เงยขึ้นและเขาก็ส่งเสียงคำรามต่ำ แจ็คเชื่อในสัญชาตญาณของเพื่อนที่ภักดีจึงเดินเข้ามาหาอย่างระมัดระวัง ขณะที่พวกเขาเข้ามาใกล้มากขึ้นคนแปลกหน้าก็รีบวิ่งไปที่รั้ว แต่บัดดี้ซึ่งได้รับแรงกระตุ้นจากสัญชาตญาณในการปกป้องเขาจึงไล่ตาม เขากระดิกหางอย่างเกรี้ยวกราดและกระโดดตามหลังผู้บุกรุก เสียงเห่าของเขาดังก้องไปทั่วย่านอันเงียบสงบ เพื่อนบ้านต่างตกใจเมื่อเห็นความโกลาหล จึงมองออกไปนอกหน้าต่างรู้สึกขอบคุณสำหรับความระมัดระวังของบัดดี้ ภายในไม่กี่นาที คนแปลกหน้าก็ถูกจับกุมและบริเวณโดยรอบก็กลับสู่ความสงบอีกครั้ง ต้องขอบคุณความกล้าหาญของบัดดี้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแจ็คและบัดดี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษในท้องถิ่น ความผูกพันระหว่างพวกเขาแข็งแกร่งกว่าที่เคย ในชีวิตที่เรียบง่ายซึ่งเต็มไปด้วยความรักและความภักดี